เลยตาตะกี้
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน
เออไม่คิดว่านั่นผู้ไม่คิดทาน
ช้าง อึ่ง
ช้างอึ้งกาแฟสดค่ะ
ช้างอึ้ง
ค่ะ
ช้างอึ้งกาแฟสดครับ วันนี้มาดูครับร้าน
มาเออ
พอดีมีเพื่อนแนะนำมาก็เลยมาดูครับว่าเป็นยังไงบรรยากาศในร้านกาแฟในสวนนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ
เอาไว้ที่พวกไรเขาไปกัน
ช้างอึ้ง หรือช้างอึ่ง
ช้างอึ้งค่ะ ช้างอึ้งกาแฟสดค่ะ
ช้างอึ้งกาแฟสดนะครับร้านกาแฟ
หลักกิโลเมตรสิบสี่ถนนอุบลตการค่ะ
อ่าร้านกาแฟในสวน มาดูบรรยากาศ
กาแฟในสวน
ตอนนี้กิน กาแฟก่อนครับ
อืมคือ
สั่งกาแฟ
คุณเป็นคนตา
แล้วเราจะไปดูบรรยากาศภายในสวนนะครับ
เมื่อ
บรรยากาศ
พวกเสียงนี่
ร้านกาแฟครับ
เออ อ๋อถ้า โอ้ครับ มันซอยเบิดมาเบิ่ง
บรรยากาศ
แง่ซอยเบิดนี่ล่ะ
ร่มรื่นนะครับ
อืม โอ้ยถ้าเฮ็ดมา มาถามมาถามเฮ็ดไรที่ไรไปเฮ็ดไปนะไป โอ้ย เย็นเย็นเย็นผมนี่จะไม่ย่างไม่ดูไม่ นะ โอ้ยที่พบไร ไปเขาไปในบ้านแล้วแม่เนี่ย นี่
ก็
บ้านน้อง
ได้มาแล้วครับ
การสวน
ช้างอึ้ง กาแฟมาดูบรรยากาศภายในสวนนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ มีไก่งวงให้ดู บรรยากาศร่มรื่นครับ กาแฟ เดินเล่นในสวนนะครับ อันนี้ก็เป็น มุม ถ่ายรูป บรรยากาศร่มรื่นนะครับ อันนี้เป็นบันเป็นมุมถ่ายรูป แบบบ้าน เก่าแบบแบบฉากเหมือนละครนะครับ นี่ มีหน้าต่าง มีประตู ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ มีชิงช้า ให้นั่งเล่น นี่ครับ มีชิงช้า มีสนามหญ้า ใต้ต้นไม้ใหญ่ครับ ร้านกาแฟ ช้างอึ้ง ทางไปเส้นทางไปตะการพืชผลนะครับ ประมาณสักไม่เกินยี่สิบกิโลนะครับ ร้านอยู่ทาง ซ้ายมือ ก็เห็นทางเข้าร้านนะครับ นี่ครับ บรรยากาศร้านกาแฟ ช้าง อึ้งนะครับ ถ้าใครอยู่บนก็มา เยี่ยมชม ได้ครับ ร้านกาแฟช้างอึ้งนะครับ เส้นทางไปตะการพืชผล นะครับ ดูครับบรรยากาศ ร่มรื่นมาดูไก่งวงครับ
ทำไมหันก้นให้ล่ะ ทำไมหันก้นให้ล่ะ
ไก่แจ้ก็เยอะนะครับ ดูวิ่ง เต็มไปหมดเลย มาดูนะครับ ร้านกาแฟ
ก็เสียงเขา
ธรรมชาติจริงๆนะครับ
โอ้ยหลายตัวจังเลย
ดูครับ ใครอยากดูไก่
โอ้โหก็ไปนี่ของแม่ครับ
ดูนะครับ ไก่ครับ
ไก่ตัดต้นเข้าไปเห็น
บรรยากาศร้านกาแฟนะครับ
โอ้
ช้างอึ่งนะครับ
ก็ขุดกำลังมาก
ไก่งวงก็คุ้นคน
ทำไมปลูกสับปะรดได้ยาว
คุ้นคนนะครับ
ของเรามีแต่ตัดออกตัดออก
ดู บรรยากาศ
เราถ่ายสับปะรดได้ยัง
มันบ่
นี่แต่แล้วไม่ไม่ได้เอาลงดินทีนี้มันก็ไม่ใหญ่
อืม
หน้าคำเขาเปิดไฟ เปิดไฟเขาจะตกไม่ยากนะ
อืม
ดูนะครับ
ทางการเป็นเปิดไฟครับน้ำตก
บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ร้านกาแฟ
พร้อมเลย
ช้างอึ้งนะครับ มาเยี่ยมมาชมบรรยากาศ
ต้องหุ่นคอกหมู
ร้านกาแฟในสวนนะครับ
เดี๋ยวหมูใส่หมูจีนหมูนะ
บรรยากาศธรรมชาติ
โอ้โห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  อันตาไปยังไง
อันนี้
อ่า เอาไปแล้วมันก็กินคอกหมู
ไก่ บรรยากาศ
นะสามสี่ตัว
ในสวนครับนี่
ตัวเนี่ยนะ
มีบ่อปลาในสวนอีกต่างหาก
ปลาดุกกับปลาน่ะ มันก็เป็นจะมีเฮ็ดเลยนี่แต่เนี่ย
แมนแมน
ในสวน เลี้ยงปลาดุก อืมครับปลา
มาพอมาเที่ยวมาก็ได้
มามา
บรรยากาศร้านกาแฟในสวนนะครับมาดูครับ
นั่งมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตามมาพี่เบังเด้อพี่ดิษ
เออมาว่า
เออ พี่ดิษค่ะพี่ดิษ
มันบอกว่า
มา
บรรยากาศน่ารัก
เออ
ลูกเสือแบบนี้ตัวจะไปตายตั้งงานมีเสือมีนกกินซี่นะ
โอ้
ไปตายในทางเขา
บรรยากาศร่มรื่นนะครับ
สิเบิ่งแย่งกันจังไหนล่ะคนเดียวนึง
มีคน
ฮะ
คนตอนที่เจ๊
บ่
คนการเจ๊
ช้านะครับ ชิงช้าใหญ่ โยงใส่โครงเหล็กอย่างดีนะครับ
นี่มันก็มีคนงานเลย
บรรยากาศร้านกาแฟ ก็มาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับร้านกาแฟช้างอึ้งนะครับเส้นทางออกจากตัวเมืองอุบลมาทางเส้นตะการพืชผลนะครับ ประมาณสิบกิโล
ไปอยู่นับกันให้ไปไปไปสอนโรงเรียนเดียวกัน
ช้างอึ้งกาแฟ
สอนสอนน้ำเกียงก่อน
ในสวนนะครับ
สอนน้ำเกียงกับกับ
นี่นี่หมูไหมาตอนแรกงามงามมันถือแดดหลายแดดมันแก่
นี่ มี มีมาแขวน เต็ม
มันอ่าแก่สวย
เออที่บ้านเราก็มีแขวนกันอยู่ นี่ครับ
ถ่ายแล้วบอกพ่อถ่ายแล้วบอกโอ้บรรยากาศบรรยากาศ ถ่ายให้น้องคุณดูด้วย
มาเยี่ยมมาชมนะครับมาทานกาแฟกันนะครับ กาแฟกาแฟในสวนนะครับกาแฟสดในสวนนะครับมาดู มาดูไก่ไก่แจ้ยังเยอะนะครับ
เหมือนแต่นามสกุลเพิ่นเพราะว่ามันจังสิบ่บ่หลงกันเพราะว่าแฟนพี่ก็คือประดิษฐ์คือกัน
ไก่งวงครับมาดู อึ่งช้างช้างอึ้งนะครับกาแฟในสวนกาแฟสดในสวนมาดูครับ ธรรมชาติจริงๆเลย มาดูไก่ ไก่งวง อืม สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับมาชิมกาแฟ ช้างอึ้งนะครับกาแฟสดในสวน ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ